พูดว่ามันเพิ่งมันสิแก่เลย
ใส่หน่วยไหน สิเอาตี
ตัดให้ไปใส่นั่นล่ะ
ลาลาลาเอาบักมี่ ลาเอาบักมี่มาสั่นพุ่นต้นเทิงพุ่น
ไปนี่เหรอ
แก่แล้วครับ
ไปก็ได้เอาไป
ได้ได้นี่ได้อยู่ได้บ่ได้ก็ได้
ใส่ เอาไปใส่ได้
แก่บ่แก่ก็ใส่ได้เพราะว่า
เอา
แกงได้นะ
ใหญ่จัดให้ โจมบ่
โอ้ยได้บุญหลาย
คนอุ้มบ่
เออสั่นละ
ๆเอาผมนั่นนี่
ไปถ่ายมะพร้าวน้ำเด้อ
บ้านเน็ตไอดอลครับ บ้านเน็ตไอดอล ทั้งติ๊กต็อกทั้งเรียว
เจอพระรูปหนึ่งเคยอยู่ตรงนั้นแหละ ถามตรงๆถามเลยว่ามีพระไหมพระอรหันต์มีพระอรหันต์ไหมพระอริยะไหมหมอว่ามี นานตรงเป๊ะเลย
เอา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  เอาเอา
สีหลัง
เอากำลังใจ
บอกว่า
กล้วยก็มีกล้วย
ถ้าหลวงพ่ออยู่อย่าแต่งตัว ไปเจิดไปเจ้อ
ครับโอ้บ่ให้แจ้งตัวเซ็กซี่หลากหู
ก็เลย
ยังกล้วยนั่นเด้อบัดนี้
แซ่ลง ไก่แซ่
กล้วยบ่เดี๋ยวบ่
เป็นพุ่นอะวันที่ 20
จ้า
5 24 25 26
เพิ่นอันนั้นกันติ
ลงบ่ได้นี่บ่ได้ ลืมไป
อันใด
เป็นภาพเดียว ลงงานโยมนี่ลง ภาพบ่ได้
ลงภาพบ่ได้ติ
โอ้ย คันลงธรรมดาได้อยู่ คันสิลงเรียนลงเต้นนี่มันผิดระเบียบเขา เขาบ่ให้ คันลงเฟซลงธรรมดา
ถ้าไผเคยเล่นเลี้ยวก็เล่นติ๊กต็อกนี่ครับเน็ตไอดอล <laughs> ก็สิฮู้ก็สิเห็นแหละครับ
เห็นเห็น
มึงจะมาเอากล้วยอัน สองเที่ยวนะ กล้วยมันก็มีค่าต้นเนี่ยนะ
อันนี้เราเอาไปใส่ในกองไง
จ้า
กองกฐิน แต่ต้นที่เป็นต้นเอาไปทั้งต้นนำมาใส่รอบนอก สี่รอบสี่มุมมันอ่ะ นี่เราไปใส่ในกองกฐิน เราจะทำอันนั้นดูทำ
ที่ไว้ว่าเราขึ้นรถกุศลใช่ไหม
ลีลาเดินผ่านนี่กับข้ามนี่เลย
ครับยังรับถ่ายพี่แล้ว
คลิปนี้นะครับ แค่นี้กันนะครับผมแล้วกลับวัดกันครับผม
ขึ้นไปดิ
ท่ายาวต้นเนาะ
ช่องตัวเองตัวเองกับบ่ถ่ายด้วย
พระอาจารย์มานำครับผม มาเอา มะพร้าว ขออนุญาตพระอาจารย์นะครับผม อาจจะติดคลิปไปนำอยู่ <laughs> พระอาจารย์วัด ป่าสวนแสงธรรมเนาะ แม่นบ่ เป็นสำนักสงฆ์ครับผม เป็นสำนักสงฆ์สร้างใหม่อยู่ใกล้ๆบ้านเจริญสุขอำเภอน้ำโสมนี่แหละครับผม พระอาจารย์มันสิมาอยู่สำนักสงฆ์ให้
ลิงตัวแม่ขึ้นมะพร้าวบอกลิงตัวแม่ขึ้นมะพร้าว
มีลิงมาขึ้นต้นข้าวให้ครับผม อู้อยู่เทิงกันขึ้นสูงต้นข้าวสูงคัก คนไทยบ่กล้าขึ้นแล้วครับ ย้านนะ
เออ เพิ่นน่ะ แซ่บหมูใหญ่เนี่ย เพิ่นไปเฮ็ดขนม
สูงคักเพิ่นน่ะ เอ้ย
ได้ยินมันก็พูดกันด้วย แต่ไม่ใช่พูดภาษาเรา
เออ นั่นแหละครับ คนไทย คนขึ้นสูงคัก คนไทยบ่กล้าขึ้นเลยนะ
มันมีสระอยู่สระหนึ่ง สระอยู่ในวัดป่า
ร่มรื่นครับ เย็นสบาย อยู่ในสวนยางป่ายางเลย สระน้ำนี่ลงอาบน้ำได้แม่นบ่ครับนี่
โอ้ เลิกท่วมหัวช้างเด้อนะ
เพราะว่าเห็นอันเฮ็ดลาวลงไปน่าสิลงลอยน้ำได้นะ
ลงได้ ลงน้ำได้
อ๋อ
มันขาดน้ำก็เลยเอา
พี่แบ๊
พวกเขามาจก
น้ำเขียวปิ๊ดเลยครับ น่าลงลอยเล่นครับ เพิ่นเฮ็ดบันไดลงไปอาบน้ำได้ครับ เป็นลอยน้ำเล่นได้ เฮ็ดเป็นสระลอยน้ำเลยครับ สบาย
ตกน้ำเด้อ ตกน้ำตัวเองก็ไปดำเอาเด้อ
<coughs> โอ้ย ลงสาพุ่นตัวนั่นน่ะ
เราลงมาก่อนก็ได้ เราลงมาก็ฟันข้างหนึ่ง
มะพร้าวหล่น
ออกข้างหนึ่ง
มะพร้าวหล่นลงในหนองสระ <laughs> มาเอามะพร้าว
ฮะ บ่ เพิ่นได้ขนมบ่ มันลงมาฟันชั่วลงนี่นะ
เวลาลงบ่ได้ เวลาลงมาเอามือข้างหนึ่งก็ได้
กอดข้างหนึ่ง ข้างหนึ่งก็ฟัน
นั่น มันบ่ลงแล้ว
เอาพอแล้วบ่ เอา
เออ แรงหมดแล้วบ่
ไผกล้าขึ้นต้นมะพร้าวมาเลยครับเนี่ย
อ๋อ เดี๋ยวเอาเกลียว
ย่านคักเด้อ
เอาเกลียว น่าทำเอา เดี๋ยวให้อีละ
แบบนี้ก็นั่งอัดคลิปอยู่หมดมื้อติครับเนี่ย
บ่มือหรอก เพราะว่านี่บ่เกินห้าหกคลิป
มื้อหนึ่ง มื้อหนึ่ง
แล้วก็
ลงมาโหลดที่ห้วย
เพราะว่าเขาให้ลุยต่ออีกเดือนหนึ่ง ลุยเลยซั่นเนี่ย พวกไอ้นั่นเขาอะ
ติ๊กต็อก
บ่ ไอ้เลี้ยว
เลี้ยว
เลี้ยวสิเล่นมื้อละคลิปสองคลิป โอนติ๊กต็อก
เออ
ไอ้เลี้ยวนี่เล่นห้าหกคลิปแล้ว แต่เฮาสิขึ้นจากเล่นดอก
เออ เขาสิให้รายได้สติบอกว่าลุยเลย
ก็ผ่านรายได้ ค่อยจะได้แต่ไปเลี้ยว
อ๋อ
พุ่นถ่ายลิงพุ่นน่ะ ลิงใช้
ครับ
มะพร้าวพุ่นน่ะ
เออ ลิงขึ้นมาแล้ว ลงมาแล้ว ลิงมาแล้วเนอะ
มีดบ่เอานั่น นั่น นั่น
เออ
เออ
ลิงตัวนี้ใส่เสื้อผ้าได้ครับเนาะ
ถ้ามันขยันมันก็ขยัน
ลงละลิงลงละลงละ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 ช็อตเด็ดเลยเนี่ย ตึมว้ายลงมาละ
ครับสวัสดีครับพี่น้อง ชาวเรียวเฮาเด้อที่เสือเฟซบุ๊กมื้อนี้ก็ได้มีโอกาสพระอาจารย์ในวัดป่าแสงธรรมเจริญสุขครับ ของอำเภอน้ำโสมครับ ไอ้มื้อนี้เพิ่นก็ได้มาเอาบักพร้าวครับพาไอ้ญาติโยมมาเอาบักพร้าวครับ นี่ครับ ผู้เป็นบักพร้าวครับเนี่ย
เก่งตัวกัน
ครับเนี่ย ไอ้กราบขอนมัสการนะครับอาจารย์นะครับเด้อ ไอ้ขอลงคลิปนะครับอาจารย์ นี่ครับเพิ่นไอ้พระอาจารย์เพิ่นก็มาครับนี่ครับ
ไปร่วมงานกฐิน
ครับ ไปร่วมงานกฐินครับ ไอ้งานกฐินเฮานี่มื้อใดครับอาจารย์นี่
25 26
ครับ นี่ครับ ขอเชิญพี่น้องเฮาชาวเลี้ยว ครีเอเตอร์เฟซบุ๊กเลี้ยวเด้อครับ ไปเชิญชวนพี่น้องทุกคนล่ะเขาไอ้มาเอาบุญนำกันครับ วัดป่าแสงธรรมครับ เจริญสุขครับ อำเภอน้ำโสม จังหวัดอุดรธานีครับ นี่ก็ได้มีโอกาสไปพบปะกับอาจารย์ครับ เพิ่นก็ได้มาไอ้วัดป่าแสงธรรมครับ ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เพราะว่าเพิ่นนี่ อาจารย์นี่เพิ่นก็ได้มาจากไอ้อาทิตย์ละครับอาจารย์นี่
อาทิตย์หนึ่ง
ครับ อาทิตย์หนึ่งครับ เพิ่นก็มาเป็นตัวแทนของไอ้หลวงพ่อเฮาบ่ครับเนี่ย
มาเป็นตัวแทนหลวงพ่อ
ครับ เป็นตัวแทนหลวงพ่อผู้เพิ่นมาจำพรรษาอยู่ก่อนครับ แล้วก็เพิ่นก็สิได้มาอยู่นำพี่นำน้องเฮาแหละครับ เพราะว่าอยู่วัดป่าแสงธรรมครับ แสงธรรม วัดป่าแสงธรรม อำเภอน้ำโสม บ้านเจริญสุขนะครับเด้อ ฉะนั้นแล้วนี่ก็เชิญชวนพี่น้องเฮาสู่ๆคนสาวชวนนั่นล่ะครับ ทั้งไกลทั้งใกล้ พี่น้องใกล้ๆก็ได้ก็มาร่วมโมทนาสาธุทำบุญทำทานนำกันนะครับ บุญกฐินครับ บุญกฐินครับ ครั้งยิ่งใหญ่ครับ ตลอดหลายๆปีมานี่ก็บ่เคยเห็นจักเทื่อหรอกครับว่าวัดป่าแสงธรรมเฮาสิมีงานใหญ่ๆจังซี่ขึ้นมาครับ หลังจากเพิ่นได้มาจำพรรษาอยู่พี้หลวงพ่อครับ หลวงพ่อหยังผมก็บ่ทันรู้จักเพิ่นจักเทื่อครับ หลวงพ่อองค์ดำครับ เพิ่นอยู่ไอ้หยังก็ครับ
บ้านดุง
เออครับ อยู่บ้านดุง อำเภอบ้านดุงครับ เพิ่นก็ได้มาจำพรรษาอยู่พี้ล่ะครับ เพิ่นก็อำเภอบ้านดุง ตำบลบ้านไชครับ หลังจากไอ้ได้เพิ่นมาอยู่นำแล้วก็ถือว่าบุญหลายอยู่ครับ เพราะว่านี่เพิ่นก็ได้มาสร้างมาแปลงครับ เพิ่นเป็นสายไอ้บูรณะ สร้างศาลา สร้างทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ก็ได้มีโอกาสไอ้เห็นเพิ่นล่ะครับ ก็ได้มีบุญวาสนาแล้วครับ เพื่อว่าเพิ่นนี่มาสร้างมาแปลงไอ้วัดป่าแสงธรรมเฮา ให้เจริญรุ่งเรืองขึ้นมาหลายอย่างหลายแนวแล้วครับ ที่ได้หลายปีมาบ่เคยเห็นจักเทื่อครับ บ่เคยมีจักเทื่อครับ หัวกะสิได้มีปีนี้แหละครับ หลังจากนั้นออกพรรษาแล้วเพิ่นก็ได้นำกฐินครับ เพิ่นก็หัวกะมาได้ จัก
ไปถ่ายเอากล้วยนะ
2-3 มื้อแล้วว่าครับนี่ก็ได้เพิ่นก็
ถ่ายเอาต้นกล้วย
ครับ
ถือว่าบุญวาสนาของวัดป่าแสงธรรมเฮาอยู่แล้วครับก็ได้มา ไอ้มีความเจริญขึ้นรุ่งเรืองขึ้นหลายก็เก่าหลายขึ้นมากครับทุกๆมื้อนี่ครับ ก็ให้เพื่อนนี่ มีอายุมั่นยืนนะครับเด้อสร้างสรรค์ต่อไปครับอาจารย์ก็ได้หลวงพ่อก็ได้ครับครับสวัสดีครับ
เอาไปถ่ายเอากล้วยน้ำ
คลิปนี้ก็ได้ครับ
ไปถ่ายเอากล้วยน้ำ
ครับถ้าคุยน้ำมาเขาอาจารย์ครับ ครับไปถ่ายกล้วยครับเนื้อภาพเบิ้งกล้วยมาเทียงเนาะเนาะนักไอ้ นักขึ้นนักข้าวเองเนาะก่อนเนาะ
<laughs> ลิง <laughs>
ไปถ่ายเอากล้วยไปเบิ้งกล้วยไงกล้วยหอม
อืม
มาเอา
ลิงลิงเมื่อยลิงต้องกินน้ำนะ
อันนี้มาตัดเด้อ
อย่าไว้นั่นละเดี๋ยวให้เขาเลี้ยงเขาไป นะ ได้ระวัง
มีมาตัดกล้วยมีมาตัดกล้วยปลาก็มีเด้อนี่ปลาก็มีเลี้ยงกบเลี้ยงปลาเด้อ อยู่ในช่วงนี้บ่ใครกินเงียบปานใด อันนี้สิพามาอันมาเบิ่งกล้วยหอมทองนะครับเด้อเพราะว่าไอ้
เอาไปพร้อมบ่
กล้วยหอมทองนี่เป็นกล้วยข้ออ่อน ปีนี้ว่าจงไว้
โอ้โห กบครับ
ข้อหักเลยจะเที่ยง
ข้อหักเลยครับเอามีมาตัดเลยเนี่ย
โอ้มีลูกน้ำ เนี่ย
เนี่ยกล้วยครับเนี่ยกล้วย จงไว้ถ้าใส่กับเจ็ดแล้วก็เครื่องนึงมันก็สุกแล้ว ไอ้เครื่องนี้ก็ยัง นั่งกินจุโก้อยู่เนี่ย
ตัดไปพร้อมด้วยบ่
เนี่ยตัดไปพร้อมเลยก็ได้เอามีมาตัดมา จะตัดเองบ่
เป็นเรื่องนะ
อย่าดูเป็นผู้ตัดเองครับเนี่ย อย่าลองตัด
อันนี้บ่
ตามเพิ่นได้มา โอ้ตัดนั่นมินๆก็ผุนทั้งแม่นั่นล่ะ ตัดเอาล่มมา มีล่มแน่ล่มแล้วบอกว่าอย่าให้ล่มนะ
มันได้บ่ล่ะนี่
เอา เวลาเดี๋ยวผมยกเอา เดี๋ยวผมยกเอาเดี๋ยวผมยกเอา
เวลาเอาไปเลี้ยงบ่อีล่ะ
กล้วยครับกล้วยหอมทอง ผู้ใดจะได้นอนมาเอานะครับเด้อพี่น้องกองปลายเฮาทุกคน
อ๋อ
เอาไปไว้บ่
ไหวไหวไหว
เนี่ย เอาเวลาไปใส่กระถินครับนี่กล้วยไปใส่กระถิน
อืม
ไอ้ข้าวก็ได้ไหนกล้วยกันมาพ่อก็
จังหวะกล้วย
ยังหลายครับกล้วยก็ปลูกผสมผสานไว้ ในไห้ในภูเขาเนี่ยล่ะ
เบื่อ
หลายสิ่งหลายอย่างไหม เคียงอยู่เคียงกิน
เปิดวีไปเลย
มาก กับพออีหลายึดพื้นที่พุ่นโอ้ยอีหลาพุ่นก็ได้พุ่น หลาคักเนาะอีหลานี่ก็ได้พุ่น
<laughs> อะไร ลิงลิงออกกำลังกาย
พุ่น
<laughs> ลิงออกกำลังกายเนี่ยนะ
ยังกล้วยนั่นเฮาบ่เนาะ
อันนี้ ผู้เพิ่นมานำ
ครับ
ได้ทุกต้น
ไอ้พระอาจารย์นะครับเนี่ยอยู่บ้านเฮาเนี่ยละ เพิ่นอยู่บ้านเฮาเนี่ยละ
<laughs>
ก็ เป็นผู้นำมาเอาสิ่งเล็กน้อยๆในเครื่องใส่กฐินแล้วครับอ้อยๆสวยปี อ้อยสวยปี
โอ้ยสวยพี่
มันเป็นพระ
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้สำหรับครับเด้อครับ สวัสดีครับพี่น้องชาวเรือเฮาขีดเตอร์เฟซบุ๊กครับ สวัสดีครับ